เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานยางพาราอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงสามคันใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเพลิงจึงสงบคาดเสียหายกว่าสิบล้าน แพทย์เผยอาการหลวงพ่อคูณใกล้ปกติหลังลุกจากเตียงปั่นจักรยานไฟฟ้าได้พร้อมบอกลูกศิษย์ทั่วประเทศกูสบายดีลูกหลานเอ๋ยไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอกรอประเมินหลังปีใหม่อีกครั้งหวังย้ายกลับวัดบ้านไร่เร็วๆนี้ เปิดเรียนวันแรกโรงเรียนบ้านดอนรักอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีหลังปิดทำการกว่าสัปดาห์จากมติสมาพันธ์ครูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุหวั่นคนร้ายฉวยโอกาสซ้ำซากท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของเหล่าทหารในพื้นที่ ชาวบ้านตำบลนางงิ้วจังหวัดหนองคายผวาเสียงเสือคำรามในสวนยางหวั่นเกิดเหตุอันตรายเร่งประกาศเฝ้าระวังทั่วพื้นที่เสี่ยง
ท่านผู้ชมครับมาจนถึงวันนี้นะฮะก็เหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึงสองอาทิตย์ดีนะครับ
ครับ
ก็จะพ้นศักราชปีปีมะโรงไปแล้วก็จะเข้าสู่ปีงูเล็กปีมะเสง
ครับ
อืม
นะครับฉะนั้นท่านที่ ชื่นชอบบรรยากาศเขาดาวเนี่ยถ้ายังไม่มีที่ไหนไปที่จะไปร่วมนับถอยหลังนะฮะก้าวเข้าสู่ปีใหม่นั้น ต้องรีบแล้วนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ถือว่าช้าแล้วนะฮะต้องรีบนะฮะเพราะว่าเอาล่ะถ้าเกิดไปในที่บางที่ที่ไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ต้องไปค้างคืนก็ไม่เป็นไร
ครับ
อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดแหล่งบางแหล่งที่ต้องไปค้างคืนด้วยเรื่องของห้องพักต้องอย่าช้านะฮะ ผมขอพูดข่าวนี้ก่อนกันแล้วกันที่สงขลาฮะ
ครับ
วันนี้นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาคุณสุรพลกัมพลานนทวัฒน์นะฮะได้ร่วมกับภาครัฐและเอกชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่สงขลาจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับในงาน Night Paradise หาดใหญ่เขาดาว สองพันสิบสาม สองพันสิบสาม นะฮะภายใต้คอนเซปต์ ประกายสีสันของชีวิต Glitter of Life นะฮะ ก็จะมีงานที่ถนนสามสายใจกลางเมืองหาดใหญ่ คือถนนนิพัฒน์อุทิศสามถนนเสน่หานุสรณ์และถนนธรรมวิถีนะครับถนนสามสายนี้งานจะมีขึ้นสองวันนะครับสามสิบและสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับซึ่งตอนนี้ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมธุรกิจการท่องเที่ยวสงขลานะครับคุณสมชาติพิมพ์ธนภูลพรบอกว่า ยอดจองห้องพักจากนักท่องเที่ยวนั้น ในย่านที่เขาจัดงานเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะเกือบจะไม่มีแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็บริเวณโรงแรมต่างๆรีสอร์ทต่างๆทั้งหาดใหญ่สงขลานั้นก็ถูกจองเต็มเกือบหมดแล้วในงานก็จะมีดนตรีนะครับมี การแสดงคอนเสิร์ตนะครับ และก็เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องกลัวครับเพราะว่านายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ดร.ไพรพัฒโนบอกว่าจัดเต็มที่เลยนะฮะเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นโครงการตาสับปะรดเครือข่ายวิทยุเครื่องแดงที่ช่วยกัน ระแวดระวัง
อืม
นะฮะสามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับที่ งาน Night Paradise หาดใหญ่เขาดาว สองพันสิบสาม ครับ
ครับ
จะมีห้องหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าเต็มแล้วนะฮะ
ใช่ฮะ
ห้องพักเนี่ยเต็มแล้ว
ที่พูดให้ฟังก็เผื่อท่านจะนึกได้ว่าเออจะไปที่ที่ไหนที่อะไรเนี่ยก็ก็รีบไปจองซะ
ครับ
อืมอืม
นะครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ของกรุงเทพนี่ก็มีนะฮะ ของกรุงเทพจุดที่เขาจะจัดงานเขาดาวกันก็คือหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะวันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเขาจะจัดงาน
อืม
Bangkok Countdown สองพันสิบสาม นะครับภายใต้ชื่อ Happiness is All Around at ลาดประสงค์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ หกโมงเย็นจนถึงตีหนึ่งก็คือย่างเข้าสู่วันที่ หนึ่ง มกราคม จะจัดที่บริเวณลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ตอนนี้กิจกรรมก็มีหลายอย่างนะครับมีการประดับไฟไปทั่วย่านราชประสงค์นะครับตั้งแต่แยกเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่แยกเซ็นทรัลชิดลมนะฮะเรื่อยยาวมาจนถึงมาบุญครองเลยนะครับมีการตกแต่งต้นคริสต์มาส ที่มีจำนวนต้นคริสต์มาสมากที่สุดในประเทศ
โอ้โห
มีต้นคริสต์มาสใหญ่ที่สุดอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ
อืม
จะมีการทำบุญลอยฟ้านะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่หลังจากนั้นก็จะร้องเพลงอวยพรปีใหม่
อืม
คล้ายๆกับปีก่อนๆที่จัดมานะครับงานเขาดาวนะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยถือว่าตอนนี้เป็นติดหนึ่งในสิบของโลกนะฮะ
ครับ
ที่เจ็ดนะรู้สึกล่าสุด
อยู่ที่เจ็ดใช่ไหมเออ
ที่เจ็ดของโลกเลยที่คนก็นึกถึงถ้าพูดถึงเขาดาวของเมืองสำคัญนะจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของงานเขาดาวของโลกเนี่ย
เออ
อันนี้ที่เจ็ดนะฮะ
อืม
ไม่ขี้เหร่นะ
โอ้โห
คนไปเป็นแสนน่ะ
ใช่ฮะ
โอ้โห
นี่นะในงานนะครับก็จะมีศิลปินนักร้องนะครับอย่างปามี่
โอ้โห
ไอซ์ลันยู
ชอบโอ้ย
เจเจตริน
อืม
โมเดิร์นด็อก
โอ้โหชอบมาก
โจอี้บอย เค พี เอ็น
โอ้ย
ลิปตาเคยฟังไหมฮะ
โอ้ยลิปตาชอบชอบเพลงโอ้ยโหสแตมนี่สุดยอดเลย
สแตม เออ <laughs> ชอบนะ
ชอบที่แรกที่สุดเลย
ชอบชื่อแรกปามี่
ปามี่
ป่ามี่ เมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าที่เชียงใหม่เนี่ยหนาวมาหลายวันแล้ว
อะไร
หนาวมาหลายวัน
อืม
อืม
แล้วอย่างเชียงใหม่เนี่ยก็มีคนไปเที่ยวเขาดาวนะฮะเยอะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิเนี่ยที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางที่อำเภอฝางเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าลดลงไปอีกสามองศาเซลเซียสนะฮะล่าสุดเนี่ยติดลบหนึ่งองศาเซลเซียสแล้วนะครับ ก็เนี่ยฮะทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งบนยอดหญ้านะครับแม่คะนิ้งนะฮะ แล้วก็ล่าสุดห้องพักภายในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางและรีสอร์ทเอกชนเนี่ยถูกจองเต็มหมดเลยนะฮะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็ช่วงวันหยุดสิ้นปีไปจนถึงวันที่ห้ามกราคมนี้เต็มหมดแล้ว
อืม
คาดว่า หยุดสุดสัปดาห์นี้ไปถึงสิ้นปีจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาวันละกว่า ห้าพัน คนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดไปเนี่ยก็ต้องเอาเต็นท์ไปนอนแล้วล่ะ
ใช่ฮะ
อืม
ก็ไปดูที่นั่นก็บรรยากาศก็จะไม่ไม่เข้าดาวแบบอึกทึกครึกโครมใช่ไหมฮะยกเว้นมาในเมือง
ใช่ เออ
ก็จะมีการจัดงานแต่ถ้าเกิดอยู่บนภูบนดอยเนี่ยก็
ใช่ฮะ
ก็รับแสงแรกรับรับแสงสุดท้ายของปี
ครับ
อืม
แล้วก็ตื่นขึ้นมารับแสงแรกนะฮะ ก็จะเป็นแบบเงียบๆสงบๆแล้วก็ชื่นชมความเป็นธรรมชาตินะฮะ
ใช่ครับ ตอนนี้อากาศของประเทศไทยเรานี่นะอย่างที่คุณบรรจงบอกเนี่ยภาคเหนืออากาศเย็น
ครับ
อืม
นะจนกระทั่งอุณหภูมิติดลบ
อืม
ภาคใต้ในช่วงนี้บางจุดก็มีฝนตก อย่างหาดใหญ่สงขลาช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีฝนตก
ครับ
นะฮะจังหวัดอื่นๆของภาคใต้ก็ฝนตกนะฮะที่อีสานปรากฏว่าอีสานเนี่ยปรากฏว่าร้อนร้อนจนแล้งนะฮะ
อืม
วันนี้รัฐมนตรีเกษตรฮะคุณยุคลลิ้มแหลมทองบอกว่ามีพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ยี่สิบสอง จังหวัดโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ ก็มีบึงกาฬนะครับหนองคายหนองบัวลำพูนครพนมอุดรธานีสกลนครมุกดาหารขอนแก่นร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์ชัยภูมิยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาสุโขทัยพิษณุโลกแล้วก็นครสวรรค์นี่ฮะนี่เป็นพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งนะครับยี่สิบสองจังหวัดส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะหรือว่าอีสานอย่างเช่นที่สุรินทร์เนี่ยนะฮะ ที่สุรินทร์วันนี้มันร้อนขนาด
ทำไม
ร้อนขนาดมีกระบือเนี่ยตายเลยนะฮะ
อืมโหนี่
มีชาวบ้านเขาเห็นนี่
นี่โอ้โห
กระบือตัวนี้เห็นไหมฮะโอ้โหตายเลยเป็นกระบือตัวเมียนะฮะอายุประมาณแปดปี
อืม ครับ
เนี่ยนอนตายอยู่แถวถนนทาง ขวาวสินนรินทร์นะฮะถนนที่จะไปตำบลหนองขวาวนะฮะ ปรากฏว่า คนที่เขาเห็นเนี่ยนะเขาบอกว่าก็เห็นกระบือตัวนี้มันแทะเล็มเล็มหญ้าอยู่แถวนั้น
เออ
เห็นมาสองวันแล้ว
อืม
ก็ไม่เห็นมีเจ้าของมันก็เดินดุ่มๆเดินไปเดินมาอยู่แถวนั้น วันนี้มาเห็นอีกทีเนี่ยนะฮะเห็นมันนอนลงกับพื้นตอนเช้านะเห็นมันนอนลงกับพื้นก็ไม่สนใจอะไรคิดว่ามันก็นอนอยู่ธรรมดาพอตอนบ่ายมาเห็นอีกทีเฮ้ย
อืมอืม แล้ว
ทำไมอุจจาระมันไหลออกมาเอง
โอ้
นะฮะมันผิดปกติแล้วล่ะก็เลยไปแจ้งที่ปศุสัตว์ ปรากฏว่าที่สุดมันก็ตายนะฮะ
อืม
คาดว่าอากาศมันร้อนจัดแล้วก็แถวนั้นไม่มีทั้งอาหารไม่มีทั้งน้ำให้มันกินมันก็เลยตาย
ครับ
ขาดน้ำช็อก
ขาดน้ำด้วยขาดอาหารด้วย ร้อนมาก
อืม
ร้อนมากนะฮะ
แหละอีสานแล้งร้อน
ใช่
ภาคเหนือหนาว
ภาคเหนือหนาว
ภาคใต้ฝนตก
ภาคใต้ฝนตก
วันนี้เด็กๆไปโรงเรียนที่ภาคใต้ก็ฝนตก
อืม
นะครับกรุงเทพก็ ร้อนๆชื้นๆไงครับรู้ไม่หนาว
อืม
จนป่านนี้ก็ยังไม่หนาวเย็นเลย
แต่แดดกลางวันเนี่ยแรงนะ
แรงฮะ
แรงแบบแรงแบบแสบเลยอะ
โอ้โห
อืม
ตัวดำเลยอะไม่รู้ตัวเลยเออ
ตัวดำเลยเหรอ
ตัวดำเลย
<laughs>
โอ้โหนี่นะฮะอ่ะ
วันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ในการเมืองเนี่ยเข้าโรงพยาบาลอีกคนหนึ่งนะครับ
คุณจง อืม อืม
คุณชุมพลศิลปอาชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับหัวหน้าพรรค
ครับ
ชาติไทยพัฒนาวันนี้เนี่ยเกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกหมดสติกระทันหันระหว่างการประชุมเตรียมการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพประชุม World Expo สองพันยี่สิบ ที่ทำเนียบรัฐบาลก็เลยต้องถูกนำตัวหามส่งโรงพยาบาลทีแรกไปที่โรงพยาบาลมิชชั่น คุณหมอก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยฮะ
อืม
วันนี้รถติดมากด้วยตอนออกจากทำเนียบเนี่ยต้องต้องสวนเลนออกไป เพราะว่ารถติดนะฮะ คุณชุมพลเนี่ยนะฮะ คือมีอาการเป็นโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ครับ
แล้ววันนี้ไปที่โรงพยาบาลรามาคุณหมอเนี่ยก็ได้ทำการตรวจพบว่ามีเส้นเลือดหัวใจตีบอยู่สองเส้นทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองแล้วก็หัวใจไม่ทันนะครับก็ได้ทำการบอลลูนเส้นเลือดหัวใจทั้งสองเส้นไปที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็พักฟื้นอยู่ที่ห้อง
อืม
ซี ซี ยู นะครับ เนี่ย
อืม
คุณบรรหารศิลปอาชาพี่ชายวันนี้รีบไปที่โรงพยาบาลก็บอกนะครับว่า
ก็
อาการของคุณชุมพลเนี่ยคล้ายๆกับเคยเป็นเมื่อสามปีก่อน
อืมใช่ฮะ
ตอนนั้นเนี่ยแนะนำให้ไปทำบายพาสหัวใจแต่ว่าคุณชุมพลเนี่ยไม่ยอมไปทำเพราะว่ากลัว
อืม
พอถึงตอนนี้เนี่ยคุณบรรหารบอกถ้าเกิดหายดีแล้วเนี่ยน่าจะไปทำได้แล้วแต่ว่าวันนี้คุณหมอบอลลูนไปแล้ว เนี่ย
อืม
คือ
เมื่อเมื่อสามปีก่อนเนี่ยก็เป็นเอ่อเป็นอัมพฤกษ์ด้วย
ครับ เออ
นะฮะ
อืม
ต้องพักผ่อน
ครับ
นะฮะ ก็เป็นท่านที่สองนะครับท่าน
อืม
พลตรีสนั่นก็ท่านแรก
ใช่ครับ
เออ
ก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับก็ขอให้ทั้งสองท่านนั้นแข็งแรงแข็งแรงกลับมานะฮะกลับมาเป็นเสาหลักในการเมืองไทยได้นะฮะ
ครับ
อืมครับ
เออ
ต่อไป
ครับ
อ่า
เอาแล้วครับเรา เวลาล่วงเลยมาถึงตอนนี้ปิดท้าย
ครับ
มีอะไรวันนี้
ปิดท้ายด้วยภาพของแมวรัสเซียตัวหนึ่งนะฮะชื่อติมู
อืม
ก็เจ้าของก็พยายามเอามันลงเอามันไปอาบน้ำในอ่างอาบน้ำแบบที่คนอาบนั่นแหละนะฮะเสร็จแล้วก็แกล้งให้มันปีนขึ้นมา
อืม อ่า โอ้
โอ้โห
ปรากฏว่ามันปีนไม่ได้
โอ้มันอ้วนมากเลยนะ
มันอ้วน
เออ
เห็นไหมฮะ
อื้อหือ
โอ้โห
อ๋อนี่มันจะออกฮะ
จะออกมา เกือบได้แล้ว หัวจะที่เมาเหนื่อยหอบแหกแหก
อันนี้พักอยู่ใช่ไหม
พักอยู่ เหนื่อย
อ๋อ
พยายามจะกระโดดออกมาโดดไม่ได้จริงๆ หรือว่าตัวมันเปียกน้ำด้วยก็ไม่รู้นะ
มันลื่นด้วยนะ
ไม่หรอกมัน
เออ
เออ
มันเหมือนคนอ่ะมันอ้วนมันอ้วนอ้วนช่วงล่างอ้วนสะโพกเหมือนคนไง
เออ
มันไม่คนเนี่ยอ้วนเนี่ยไม่ค่อยอ้วนด้านบนอ้วนด้านล่าง
เออ
เออ
ใช่ไหม
ลงพุง
โอ้โหนี่
แล้วมันก็จะมันก็จะห้อยลงมาใช่ไหม
นั่งหมดสภาพเลย
สายตาว้าวอนมากเลยว่าช่วยช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยหนูออกไม่ได้ อ้วนอ้วนติดอ่างเลยอ่ะ ดีฮะ
หมดแรงแล้วเมื่อกี้พยายามกระโดดอยู่หลายรอบ
น้ำหนักถ้าเกินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นี่
ครับ
แม่มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตเหมือนเหมือนกันหมด
อืม
ใช่
ปกติแมวนี่มันกระโดดสูงนะ ใช่ไหม
ใช่ตัวเบาอ่ะใช่ไหมตีนแมวอ่ะ
เออ กระโดดดึงดึงดึงเลยอะ
ไอ้นี่แมวตัวหนักอ่ะ
โอ้โห
ดูหน้ามัน
แล้วอุ้มน้ำอีกนี่นี่คงออกไม่ได้แล้วล่ะมาท่าเนี่ยออกไม่ได้แล้วถ้าไม่อุ้ม
อาจจะดูอีกทีนะฮะ
โอ้โหเนี่ยถ้าเหมือนจะอุ้มแล้วไม่อุ้ม อ่าพบกันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Давай.
Да?
Угу.